เอามาแล้วมาแล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมต.เจริญทรัพย์ลำเพิ่นนะครับมื้อนี้เราก็สิมารีวิวรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเบิ่งการทำงานของเพิ่น ว่าเป็นจั่งใดจวดปานใดโอ้ยใหม่แกะกล่องเลยครับคันนี้ จวดอีหลีพี่น้องนะ เขารวบรวบรวบบ่จำเป็นต้องไปใส่เกียวดงเกียวดันหรอกครับ ส่ำนี้ก็เกี่ยวได้อู้ยพู้นน่ะ อื้อ จวดอีหลีรถคันนี้ มารีวิวให้เบิ่งเนาะครับรถใหม่แกะกล่องเลยว่าซั่น แรงเป็นแรงจวดเป็นจวดครับผมมื้อนี้เพิ่นว่าแล่นนำก็สิบ่ทัน อื้อคักหลายพี่น้องเอ้ย โชเฟอร์เพิ่นก็ เข้าท่าเนาะครับฝีมือดีเอ้ยโอ้ถอยถอยถอย โอ้ยป้ายแดงอย่างดีพู้นน่ะ งามใหม่อ่องต่องอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ทันมีหม้องบุบหม้องเบี้ยวอยู่โอ้ย งามหลายรถเพิ่น มารีวิวกันให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าการทำงานของ ดี ซี เจ็ดสิบ ใหม่ๆแกะกล่องนี่เป็นจั่งใด การใช้งานของเพิ่นก็เกี่ยวดีครับผม แต่ว่ามาใหม่ๆเราก็ต้องมีการปรับตั้งเล็กน้อยเนาะครับ อย่างเช่นพวกสายพานพวกลูกดาวเราต้องตั้งให้เข้ากับหน้างานบ้านเราเนาะ ปรับแต่งกันไปครับสายพานเพิ่นก็อยาก ให้มาเพิ่นก็หย่อนๆไว้จักหน่อยเพิ่นบ่ได้ตึงเนาะครับมาฮอดเกี่ยวโลดบ่ได้เดะพี่น้อง ต้องปรับตั้งมันนำจักหน่อยเนาะครับ ตั้งสายพานตู้นวดสายพานคอสายพานหัวเกี่ยว นะครับแนวตั้งเพิ่น ต้องเช็ก เช็กแล้วเกี่ยวดีขึ้นครับ ถือว่าเพิ่นจัดเซตมาถือว่าเกือบลงตัวอยู่ครับ คูโบต้า ก็ ดีเติบหนึ่งอยู่ครับ การทำงานของเพิ่นบ่บ่ค่อยติดขัดปานใดเนาะรถใหม่เนาะ เรื่องเข้าพันเข้าหยังก็คือจั่งบ่บ่ปานใด ก็บ่ถือว่าพันเนาะครับเนาะ จวดอีหลีครับเวลาเลี้ยวเวลาหยัง รีวิวให้เบิ่งแกะกล่องใหม่ครับป้ายแดงร้อย ไอ้ เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบบ่แม่นร้อย เออ ดี ซี เจ็ดสิบพันป้ายแดง เพิ่นคือบ่สั่งตู้แอร์ใส่เนาะ ฮ้อนฮ้อนแนวนี้ใส่ตู้แอร์คือสิดีเดะเนาะ เก็บข้าวเก็บข้าวลงก็ ข้าวบ่ติดคอดีครับบ่จำเป็นต้องใส่คอสปริง บ่ติดคอ ยามก้มยามเก็บข้าวล้มข้าวหยังก็คือจั่งดีดได้ดีอยู่ครับ การเก็บเกี่ยว ถือว่าลงโตครับ รถ ดี ซี คูโบต้าเจ็ดสิบตัวใหม่ล่าสุด อ่า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องช่วยเบิ่งช่วยเชียร์แหน่เด้อครับพี่น้อง ให้เบิ่งให้แหน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ให้เขาเจ้าถ่ายให้ดอกครับ แล้วก็มาพากย์เสียงเอา บ่มีเวลาลงถ่ายเพราะว่าคาขับรถ มารีวิวให้เบิ่งเนาะครับ แล่นดีขนาดครับ จวดจวดจวดเป็นจวด ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเชียร์แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ